หนอนก็ รักสามัคคีกันเห็นไหมโอ้โหไปกันเป็นหมู่คณะเลย นะ สามัคคีคือพลัง
อันนี้ไงดิ ไหนบอก
รวมกันตายหมู่ แยกไปอาจจะรอดเอ้า <laughs> ทีนี้
นอนอะไร
โอ้ย หนอนนะครับดูนะครับนี่
เออ
การรวมตัวของหนอน
ดองข้างหน้าหน่อยเดินแล้วเดินแล้ว
นี่ครับเริ่มเดินแล้วครับ เฮ้ยอยากจะแยกมา
อย่าขยันยิ่งใหญ่ยิ่งจะอ้วก
มันจะไปไหนกันครับ คอยดูนะครับ
เหมือนเป็นตัวใหญ่เลย
พูดได้จะบอกผมทำไม
เฮ้ยเหี้ยยิ่งหายไกลยิ่งจะอ้วก
กูหนักหนาแค่นี้
อืม
แม่จะให้วันได้
ถ้าไม่เชื่อว่ามันเดินอ่ะดูนิ้ว
ดูนะครับดูนะครับ จะมาถึงนิ้วแล้วครับ ค่อยๆรวมกันมา อย่ายกออกนะไอ้แต่
เดี๋ยว
เฮ้ยจะถึงแล้วเฮ้ย เฮ้ย มึงจับไว้นะมึงอย่ายกออกนะ
ตี
อย่า
ไม่ออกแต่ให้มันใกล้เล็บก่อน นี่เอง
โอ้โหมาเป็นหมู่คณะเลย
เลี้ยวด้วย
นั่นมีการหลบสิ่งกีดขวางดูนะครับมันจะไป หอประชุมนะครับ มันจะเข้ามานี่ครับ
เอาแล้ว
มันนอนอยู่เข้า
มันร้อนครับสงสัยมันจะเข้าห้องแอร์ แค่นี้แหละ